สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube วันนี้จะพามาดูดัดแปลงรถ จากรถนั่งเป็นรถนอนนอนได้ ทำเบาะค่ะ เบาะเสริม เวลาเดินทางไกล นำทีมขบวนการออกหัวคิดด้วยชาติชาย ดูโครงสร้างตอนยังไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบชิ้นงานออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Wow.
แล้วดูตอนจะใส่รถ ช่างได้ทำการใส่แล้วค่ะ เป็นไงช่าง สวยไหมขอดูแน่ โอ้ดูตูดไหลไหม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Wow.
Modify จากตรงที่นั่งแค่ตรงนี้ เราจะทำเสริมขึ้นมาถึงตรงนี้ เวลาไปพักนอนได้แต่ต้นเป็นที่คนขับ ตรงนี้เป็นที่นั่ง สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ กับสวัสดีค่ะ รับชมคลิปหน้าต่อนะคะ